สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมื้อนี้ผมอยู่วัดพระธาตุสุพรรณหงส์นะครับ พี่น้องครับมาเห็นเพิ่นขายข้าวจี่เป็นตาแสบมากๆเลยแต่ว่ามีแบบท่าไข่คือสีเหลืองๆแล้วก็แบบว่าบ่ท่าไข่นะครับคุณผู้ชมผมสีล่องซิมแบบบ่ท่าไข่นะครับ พี่น้องครับอ้าวสวัสดีครับแม่ค่ะ ครับ สวัสดีครับเดี๋ยวผมสีลองตัวไหนครับบ่ท่าไข่ครับ
นี่ค่ะ
อันนี้เนาะเอากินได้เลยเนาะ
ค่ะแม่ ค่ะ
โอ้คือสีเย็นๆเนาะพี่น้องเอ้ยบัดนี้อ่ะนี่แหละครับพี่น้องครับเดี๋ยว นี่ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ผมสิลอง ซิมให้พี่น้องเบิ่งนะครับ อืม อร่อย อืมมันก็สิออกเค็มๆในนิดนึงเนาะครับเนาะ อืมนี่แหละครับพี่น้องครับแบบ แบบท่าเกลือนะครับ พี่น้องครับ ถ้าเป็นแบบนั้นน่ะท่าไข่แต่ว่าผมนี่ผมชอบแบบ แบบท่าเกลือนี่ครับ แบบท่าเกลือผมว่ามัน มันสิออกรสชาติเค็มๆหอมๆแบบเขาเคยกินแต่เป็นเด็กหน่อยนะครับ พี่น้องครับ อืม ขายทุกวันได้ป่ะครับ คุณแม่
ขายแต่วันอาทิตย์ค่ะ
โอ้เฉพาะวันอาทิตย์ป่ะครับ อืม คุณแม่
เห็นไหมจะถ่ายวิดีโอไป
อืมครับ
โชว์เลย
อืม กินโชว์เลยครับอืม
โปรโมทให้
อืมครับ
ตัวนี้คือหมก
โอ้แซ่บนะครับ พี่น้องครับ ทั้งพูดมกมกปลาตองคุณยายว่าว่าข้าวจี่นี่สุดยอดครับพี่น้องครับ
ปลาตอง
อืมเอาละครับคุณผู้ชมครับเวลาคุณผู้ชมอุปกรณ์ของผมเอายี่สิบบาทนะครับเด้อ เอายี่สิบบาทใส่กล่องได้เลยครับเอาขอบคุณครับ